สวัสดีครับ ผมอัครพลพิมพานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในวันสงกรานต์นะครับ ที่มูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันสงกรานต์เราจึงมีพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ เพื่อเป็นการแสดงถึงความเคารพ แล้วก็แสดงถึงความนับถือด้วยนะครับ ซึ่งวันบรรยากาศในวันนี้นะครับ ก็มีน้องๆจาก บ้านเด็กกำพร้านะครับ แล้วก็มี น้องๆเอ่อคนพิการนะครับ มาร่วมเล่นน้ำแล้วก็ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันนะครับ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย ชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ อ้าวมาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์เป็นวันที่งดงามของประเพณีไทยของเรา แล้วก็วันนี้ทั้งมูลนิธิคุณพ่อเร และก็มูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อพัฒนาคนพิการ ก็ได้มามีบรรยากาศของความครอบครัว ความรักและความสนุกสนาน ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนให้มีความสุขนะครับ แล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
เนื่องในวันปีใหม่ไทยก็ขอให้ชาวมหาไทยทุกคนมีความสุข มีพลังที่จะใช้ชีวิต พลังที่จะทำงานเพื่อสืบสานจิตตารมณ์ของคุณพ่อเร และคณะพระมหาไถ่สืบไปครับ
ชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย โอ้นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ฟ้าใหม่
ละละนะ
ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ งานพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ของเรานะครับ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับ ก็ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีการงานที่ดีไปตลอดทั้งปีนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปของเรานะครับ รบกวน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิ